สวัสดีครับผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่านะครับมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะก็ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปคลิปทดลองแล้วกันนะครับสำหรับเกมเศรษฐีนะก็ก่อนอื่นผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่เก่งนะครับผมเกมนี้นะก็ <laughs> ถ้าเล่นผิดพลาดเล่นไม่ดีเล่น เล่นแบบว่าไม่ได้ดั่งใจใครก็ ก็ขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับผมก็อยากจะให้แนะนำกันมากกว่าการด่านะ เออแนะนำได้ว่าพี่ครับเออตรงนั้นพี่น่าจะทอยไปตรงนั้นนะนาทีที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะเออแนะนำได้เพราะว่าผมไม่เก่งยินดีรับฟังทุกทุกทุกคำนะครับอ่าตรงนี้ต้องออกสำคัญมากต้องออกตัวไว้ก่อนเลยอ่าเอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นสามเกมนะครับก็มีน้องๆอยากจะดู <laughs> ก็ผมก็ลังเลนะว่าจะทำดีไหมเนี่ยในเมื่อเราไม่เก่งนะครับผม ในการที่จะทำคลิปให้คนอื่นดูเนี่ยแล้วจะมีใครเขาอยากดูกันหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราทดลองกันดูแล้วกันนะอ่ะที่ผมใช้ก็จะเป็น <coughs> เอ่อเขียนแบบนะครับผม ออฟลองก็เป็นดูดเข้าแลนด์มาร์กนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าผ่านทาง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ตัดการ์ดนางฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็หอกของอารีนาก็ เอ่อได้ค่าผ่านทางคืน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มั่งคั่งนี่ก็เป็น double ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมเอ่อต้องออกตัวไว้ก่อนว่า ไอ ดี นี้เนี่ย เพิ่งจะเริ่มเอ่อเล่นมาได้ ช่วงหลังเองนะครับมาไม่ทันหมวก เอ่อหมวกของอะไรนะ หมวกนักแข่งแถวหน้าอ่ะมาไม่ทันคือเล่นได้สัก สักระยะเวลาหนึ่งเองนะครับมันไม่ได้เทพอะไรมากมาย นะก็ไปตามยถากรรมตามสภาพ <coughs> เอาล่ะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ใช้ภาษาอังกฤษนะไม่ได้กระแดะนะครับผม ก็เริ่มเรื่องของเรื่องเนี่ยคือใช้ภาษาไทยแล้วอีเวนต์มา ทำเปิดก็ไม่ได้ที่อะไรเลยนะครับผมอีเวนต์เนี่ยแล้วก็ตอนเล่นเนี่ยจี้ก็ไม่ออก skill ก็ไม่ออกก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเปลี่ยนภาษาดูแม่งเลยนะครับมันก็ดีขึ้นมาพักหนึ่งนะครับตอนหลังก็กลับมาเหี้ยเหมือนเดิม <laughs> skill ไม่ออกเหมือนเดิมจี้ก็ไม่ออกนะครับอ่ะแล้วก็เลย ช่างแม่งก็เลยไม่ต้องไม่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยกลับละใช้ภาษาอังกฤษนี่แหละนะโอเคแล้วเดี๋ยว เอ่อ เราไปดูกันนะมาดูผมเล่นก่อนสำหรับคนที่อยากเล่นกับผม อยากเล่นด้วยกันอะไรอย่างนี้นะก็เดี๋ยว ว่าจะเปิด จะให้ชวนนั่นแหละแต่ลองดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะคนเล่นไม่เก่งอะน้องอยากจะเล่นกับพี่หรือเปล่านะตัดสินใจดูอีกทีแล้วกัน อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าอ่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่แบบว่าตัดต่อนะมันบางทีเสียงอาจจะไม่ดีเสียงอาจจะไม่ชัดบ้างดังบ้างเบาบ้างอะไรอย่างนี้ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับเป็นคลิปทดลองนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเล่นกันดีกว่า เอาล่ะก็มาเริ่มเกมแรกกันเลยนะครับผมก็ อ่ะมาถึงก็เจอเอเรียลนะครับ เกมแรกนี่ มันยังดีอยู่นะ อะไรก็ดูดี เออ ตาแรกนี่ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แปดนะครับผม คือถ้าตาไหนมาแล้วออกแปดนี่แบบว่า เปอร์เซ็นต์แพ้ของผมนี่แบบว่า ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ตานั้นจะทอยแบบเหี้ยมากอะ เน่าหมด อ่า เอาก่อนนะครับ เนี่ย ทอยเก้า คู่ต่อสู้เราก็ <laughs> ไปเกาะแล้ว ทอยเจ็ดมา พอเวลาหอกมันออกดีมันก็ดีนะครับ แต่ว่าเวลาแม่งไม่ออกนี่ <laughs> จบข่าวเลย ทอยสิบสองออกสิบอะไรอย่างเงี้ย ทอยเก้าออกสิบเอ็ดเงี้ย ทอยเจ็ดออกเก้าเงี้ย แม่มันเหลื่อมไปเหลื่อมมา จบเลย ตอนนี้ก็ได้โทริซึมไปนะครับ ก็ สำหรับน้องคนไหนที่บอกว่าคะแนนขึ้นเป็นล้านนะครับคะแนนผมขึ้นเป็นล้านอ่ะ จริงๆแล้วมันก็คือไม่ยากนะ คือหนึ่งอย่างน้อยต้องมีเลเวลนะครับผม เออเลเวลนี่จะทำให้ คะแนนมันคูณมากขึ้นนะ บวกมากขึ้นนะครับ ต่อต่อเกมนะ แล้วก็ถ้าเล่นเดี่ยวสี่เนี่ย สัก เออ นี่มีเสียงลมด้วยนะ ตอนอัดเนี่ย <laughs> ตอนอัดนี่ไม่ได้ไม่ได้เปิดแอร์ไง เปิดเปิดพัดลมอยู่ก็เลยมีเสียงลมเข้า เออ อ่ะ เออเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะ เออ คะแนนล้านอ่ะ มันก็ถ้าเกิดเล่นเดี่ยวสี่นะครับ สักวันละ วันละสองเกมสามเกมให้ชนะได้สักสี่เกมอ่ะอย่างนี้ดีกว่า ก็น่าจะถึงนะ มันน่าจะถึงนะครับผมอาทิตย์หนึ่งอ่ะ อืม มันไม่น่ายากนะครับ แต่ปัญหาคือ ไอ้ คนที่มันขึ้นอันดับหนึ่งเนี่ย ไม่เข้าใจ <laughs> มันเล่นยังไง แป๊บๆมาสามล้านแล้ว แป๊บๆมาห้าล้านแล้ว เล่นยังไงของมัน อันนั้นผมก็จนปัญญานะครับผม เอาเท่าที่ได้ อ่ะ ตอนนี้มาเราก็เอาเกาะเหมือนเดิม อ่า ดูท่าจะไปได้สวยเหมือนตาเมื่อกี้ละ จะเก็บ tourism นะครับผม จะจบเกมอย่างรวดเร็ว อ่าดูมันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ มันไปบินแล้วครับ แล้วเราจะทำยังไง จะทอยห้านะครับผมแม่งออกเก้า จริงๆจะทอยห้าไปต้นไม้ไง แล้วจะลาก <laughs> ลากจิ้งจอกออกมา อ่า พอโดนเอาเกาะไปปุ๊บ จบเลยเปลี่ยนแผนครับ เทคก่อน
Double ten. Do you want to play a shield card? Oh no!
Take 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 take
You build a landmark.
อ่ะ
Double six.
อ่านี่เมื่อกี้ถอยเก้านะ
Select an area to get.
ออกหกออกหกเป็น double ไหมโอเค
Be with you.
อ่า ทอยสาม
Three.
Take นะครับ
Do you want to play a shield card? Oh no!
เราเป็นสายล้มละลายเราก็ต้อง <laughs> เราต้องมีแลนด์มาร์กไว้ก่อน
Double two. Card.
ตกดวงไปบิน บินทันทีด้วย อ่า
My turn.
มา
Five.
เมื่อกี้เราจะไปต้นไม้นะ <laughs> มันออกห้าเฉยเลย อ่า อันนี้เขียนแบบติด เขียนแบบเขาเป็นเขียนแบบ S นะ
My turn. Select you target area.
อืม ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนดีนะครับ <laughs> เลือกไม่ถูก ถ้าน้องคนไหนมีไอเดียว่าพี่ควรไปตรงไหนเนี่ย ช่วยแนะนำหน่อยนะ ไม่รู้มาผิดไหมเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> เออ ก็เห็นตรงนี้มันคูณอยู่ไง แล้วก็ถ้าเกิดเขาจะ double สิบสองอ่ะ ก็อาจจะ อาจจะต้องแบบว่าเกรงๆหน่อย อาจจะออกสิบได้ เออ มาคูณแปดเลย แต่ที่ไหนได้ไม่ออกสิบสองไง double อีก เอาถอยต่อไป <coughs> ขออภัย
My turn.
แล้วดูตังเขากับตังเรา เฮีย <laughs> ตัวนี้ตัวของผมนี่มันข้อเสียคือแม่งไม่มีเงินเดือนนะ ไอ้เงินเงินค่าค่าผ่านรอบอะ
Seven. Card.
นี่จะทอยเก้าเนี่ย เออ
My turn.
อันนี้เราจะทอยสาม กดหนักไปหน่อย ออกห้าเลย เนี่ยเหลืออีกเมืองเดียวเอง
Card.
มันไม่น่าจะยาก มันไม่น่าจะลำบาก
My turn. May marble magic be with you.
เอาไงดี ไปเก้าอยากไปเก้าได้ปะ นั่นไงเฮียแม่งออกเจ็ด ทอยจะไปล็อกหลังอยู่แล้วจะไปจะไปช่องเกต เอ่อสิบสิบสิบเอ็ดสิบสองอยู่แล้วเมื่อกี้นี้
You built a landmark.
ไอ้สัตว์เอ้ยโดนสร้างอะไรมาอดแดก อ่ะมาหาวิธีกันใหม่
Yes. Double four.
อืม เขาก็เบิ้ลเก่งจริงเก่งจังเลย จนมึงยาวแล้วครับผม จะไปต้นไม้เนี่ย <laughs> ไปต้นไม้เพื่อไปเทคเมืองเขาฟรีๆแม่งออกเจ็ดอีก ตังค์ก็ไม่พอจะสร้างสามหลัง จนนะตอนเนี้ย หมดดากหมดตูด เอาไงล่ะครับผม เมืองด้านขวา ขวาบนนั่นน่ะ จะโดนเทคเป็นแรงแลนด์มาร์กกันนั่นแหละ จะถอยสามแม่งก็ออกห้าอีก อื้อหือ อีสัตว์หอก หอกจริงๆ หอกหัก นั่นไง โดนเลย โอ้ยฟรีอีก เอาบิน บินจริง บินจัง อ่า สังเกตตัว ตัวผมไว้ดีๆและการเอเรียลเนี่ย ว่าบินบ้างไหม ตกเมืองเราแม่งก็ไม่บิน ตกเมืองเขาก็ไม่บิน หำ
Select a magic you want to use. Select a target to use
อย่างน้อยต้องบินเขาออกมาก่อน อย่าให้เขาบินได้ดั่งใจ
My turn.
ถอยเก้านะครับ นั่นไง ถอยเก้าออกแปด
Select a magic you want to use.
เออ เอาไงดี คู่ขี้ก็หมด เสี่ยง ลองเสี่ยงดู ตัดสินใจ โอ้โห แม่ง อยากจะบอกว่าแม่งโชคช่วยมาก
Acquired the area. You built a landmark.
ถ้าไม่ได้ตรงนี้อาจจะตายนะครับผม
Yeah, my turn.
เขาก็ขยันตกเกาะนะ เมืองหนักๆไม่ลงที่จะลงแต่เกาะกู จ่ายกูทีละล้าน ทีละเจ็ดแสนแปดแสน อ่ะ เทคเลย ห้า
Do you want to play a shield card? A shield oh, card no. Has been played.
You built a landmark. Seven.
อืม โอเค ให้ผมหน่อยเถอะ
Nice.
แม่งไม่ให้ครับผม ใช้การนางฟ้าด้วย อ่ะ
Double.
เราเหลือตังค์อยู่แปดแสนนะครับ ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้
My turn.
อ่ะ double สิบสองอีกทีนึง จบเกม
Nine.
จบก็เฮียแล้วนี่ไง แม่งไอสัตว์ ทอยสิบสอง ออกเก้า เฮีย
Eight.
อ่ะ โดนเทคอีก
Nice. Area has my turn. Acquired.
ทอยสามเนี่ย
Four.
นั่นไง ทอยสามออกสี่
Card.
พอกูจะทอยห้ามึงก็ออกสามให้กู
Select an area to attack.
ตลอด อ่ะ อย่างน้อยก็ยังไม่ให้เขาสร้างแลนด์มาร์กได้ อ่ะ โดนตัดแล้ว
Nice.
เคี้ยฟรีอีก แม่งบินอีกแล้ว
Area has been acquired.
เอ้ย บินด่วนอีก เย็ดเป็ด เย็ดเชี่ย
Yes. Area has been acquired.
โอ้โห รอบเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> เป็นเรื่อง ไปไม่ถูกกันเลยทีเดียว ตัดก่อนแล้วครับผม
Ten. Select a magic you want to use.
ตัดอะอะไรก็ได้ ขอไปสองเมืองนั้นน่ะ เออ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะ
You acquired the area.
ดีไม่ไป ลง เกาะ ได้เกาะมานี่เครียดเลย ขี้แตกแน่ เออ
My turn. You built a landmark.
ห้า
Five. Oh no! You acquired the area. You built a landmark.
อีกแล้วครับท่าน ที่เดิมเลย
Eleven.
นะ
Card.
บินอีก โอ้โห
My turn.
สิบสอง
Double.
โอ้โหคราวนี้ได้เว้ย
Twelve. I'm a mountain.
อันนี้นี่ถือว่าผ่านมาได้ <laughs> ชนะได้เพราะ
Welcome.
เพราะว่าโชคช่วยมากเนี่ย โคตรฟุกอ่ะ อ่ะ เรามาดูเกมต่อมา เกมสุดท้าย
Let's see who goes first.
อันนี้อาจจะมีเสียงผมอยู่ด้วยนะ อาจจะมีเสียงผมแทรกขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนอัดเนี่ยก็พูดไปด้วย คืออยากจะบอกว่าตานี้ลูกเต๋าเหี้ยมาก เหี้ยสุดๆเลยอะ
My turn.
สี่ อาจจะทอยสี่นะครับผม ออกสิบ
You want to play a shield card? Oh no! You acquired the area. My turn.
สี่
Ten.
โอ้โห
Select an area you want to use. Puppet magic!
แล้วดูแล้วกันว่าเขียนแบบออกปะ
My turn. Double.
ทอยสิบสองออกสิบ ไม่เป็นไรยังอยู่ในเกณฑ์รับได้
Double. Two. My turn. You build a landmark. Select an area to attack. Double. Two. Nice. Ten. My turn.
Double สอง อ่ะแบตจะหมด นี่กด double สองเนี่ย แม่งออกแปดนะครับ เขียนแบบก็ยังไม่ออก Double สองอีกที
My turn.
อ่าจะ double สองอีกที เนี่ยออกห้า ไปหมดแล้วลูกตรงลูกเต๋า ผมก็บ่นอะไปหมดแล้วลูกตรงลูกเต๋า อันนี้ก็ไม่รู้จะเลือกเมืองไหนเนี่ย ก็เลยเลือกสร้างที่มันเป็นคู่เราไว้ก่อนดีกว่านะ นี่ถ้าเกิดเจอบางคนนี่ผมอาจจะโดนตัดไปสองเมืองเลยเนี่ย อาจจะโดนเทคสองเมืองติดเลยเนี่ย เออเว้ย อันนี้จะทอยสิบออกเก้านะครับผม
Select an area to construct a landmark.
You build a landmark.
อันนี้ถือว่ายังโชคดีนะที่ได้การ์ดนี้มา อ้าวบินอีกไม่จ่ายด้วย มันดูเหมือนไม่น่ายากนะเนี่ย double สิบแล้วก็ไปตกเกาะ แค่นั้นก็ได้แล้ว
Double สองกันไหม
อ่ะ double สองก่อน เผื่อ เผื่อไว้ก่อน
ก็แปดนะครับผม
อ่ะเจ้าแปดนะแปด
ไอ้เหี้ย
แปดไม่ออกสิบสอง
อืม เก้าไว้กันเนาะ อย่างน้อยยังตรงบ้าง
เอาเก้านะ เล็งเก้าออกเก้าโอเคอยู่ คู่ต่อสู้บินไปต้นไม้เพื่อไปสร้างเมืองนะครับผม
เขาก็ไม่เทคเราเนาะ เอ้ยไม่ตัดต่อ
ไอตอนเล่นนี่ผมก็ยังไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่บินมาที่เมืองแล้วมาสร้างเลยวะ
ดับเบิลสิบสอง เยอะ
<laughs> ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่ตัดแล้วด้วยนะ
เก้า โอเค อ้าวที่มีเมืองแล้วด้วยเนี่ย ต้นไม้บังมองไม่เห็นครับผม
<laughs> ก็
ก็
นี่แหละ
สิบสามตาติดต่อกัน <laughs> ได้ ได้น้อยได้มากบ้างก็ แล้วแต่ตานะ แล้วคลิปนี้ก็ถือเป็นคลิป test คลิป test แล้วกันนะไม่รู้เสียงมันจะเป็นไงบ้างอะไรบ้าง ก็นี่นะ เล่นมาผมก็ไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่า <laughs> จริงๆก็ชนะชนะมาเยอะแหละแต่พอไปเจอของจริงเนี่ย เจอใครตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้ดูหรอกนะ พอแพ้แล้วเพิ่งมาดูใครวะที่เราแพ้โอ้โหคุณเชอรี่นะครับผมก็ เออ ก็เจอของจริงก็เลยแพ้ไปราบคาบนะครับผมเกมนั้นก็ จบข่าวเลย <laughs> เล่นลีกด้วย ไปก็สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนละกันเป็นคลิป test เกมเศรษฐีนะครับว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เก่งไม่เก่งผมผมก็ไม่เก่งหรอกนะครับผมก็ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม